เรียนรู้พร้อมๆกันด้วยนะคะ จึงทำให้อาจารย์ได้เห็นว่าเขาคิชฌกูฏเนี่ยนะคะก็จะมีอยู่ 3 จุดนะคะ 3 จุดที่น่าสนใจ จุดแรกนะคะก็คือ บริเวณเขาคิชฌกูฏนะคะ ตัวแรกนี่ก็คือกุฏินะคะที่พักอาศัยของพระโมคคัลลานะ เป็นผู้ที่มีฤทธิ์มากนะคะ เมื่อเราเดินขึ้นไปอีกนะคะก็จะเป็น กุฏิของพระอานนท์นะคะพุทธอุปถากของพระพุทธเจ้า แล้วเวลาเราเดินขึ้นไปอีกนั่นก็คือ พระคันธกุฎีนะคะหรือกุฏิของพระพุทธเจ้าเป็นที่พักของพระพุทธเจ้าณเขาคิชฌกูฏ ดังนั้นสถานที่แอเรียตรงนี้เป็นสถานที่พระมหากษัตริย์มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเป็นประจำ ผู้มีบุญหนักศักดิ์ใหญ่ผู้เป็นเชื้อพระวงศ์ระดับสูงเสนาอามาตย์ต่างๆก็จะมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเป็นประจำดังนั้นในสถานที่เขาคิชฌกูฏเนี่ยจึงถือว่าเป็นสถานที่พระดำเนินของพระพุทธเจ้าเนี่ยขึ้นลงเป็นประจำ นะคะเป็นสถานที่พระพุทธเจ้าอาจจะยืนมองทัศนาหรืออาจจะนั่งสมาธิภาวนาหรืออาจจะกำลังตรวจดูสัตว์โลกหรืออาจจะว่างๆอาจจะออกมาจากพระคันธกุฎีก็อาจจะมามองธรรมชาติต่างๆเพื่อรับลมรับแดดอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะคะตลอดหลายๆปีที่ ทรงประทับอยู่ณ พระคันธกุฎีนั้น นะคะจึงถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะละเอียดนะกับการที่เราจะสัมผัสแล้วก็กับการที่เราจะให้ความสำคัญแล้วก็ให้ ความ important นะคะใน area แห่งนี้ดังนั้นการที่เราจะไปแสวงบุญณประเทศอินเดียเนี่ยนะคะในสถานที่คยาเนี่ยที่ที่ ไม่สามารถที่จะพลาดได้เลยนี่ก็คือเขาคิชฌกูฏทุกคนต้องไปนะคะเขาคิชฌกูฏเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องไปนมัสการไปยนโฉมไปกราบไหว้ในที่ตรงนั้นและเมื่อเราขับรถลงมานะคะสิ่งที่เราจะได้เจอนั่นก็คือ สถานที่ในการทำพันธสัญญาที่พระพุทธเจ้า มีต่อพระเจ้าพิมพิสาร แล้วก็เมื่อขับรถออกมาอีกเราก็จะเห็นถึงนะคะซากพระราชวังของพระเจ้าพิมพิสาร ที่เคยตั้งอยู่ตรงนั้นอาจจะเป็นตึกนะอาจจะมีพื้นที่ที่ใหญ่โตโอ่อ่านะจนกลายเป็นพระราชวังได้อะไรได้นะ เราก็ไม่รู้นะว่าเป็นเหมือนพระราชวังแวร์ซายเป็นเหมือนพระราชวัง ที่วัดพระแก้วของเราหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเห็นว่าพระราชวังเนี่ยมันต้องใหญ่เนาะแต่ที่เราได้ไปเห็นนั่นก็คือสถานที่เมื่อ 2,000 ปีที่แล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่าโดยบริบทของ 2,000 ปีที่แล้วเนี่ยจะเป็นบริบทแบบไหนจะเป็นบริบทอย่างไรนะคะ